ไบร์ทวชิรวิชญ์ ควงเบลล่าร่วมโปรเจกต์หนังไทยน้ำดีมุ่งสู่ตลาดโลก Congrats My Ex ผลงานคุณภาพสุดยอดโปรเจกต์จากค่ายเบนิโตนฟิล์มส์มุ่งพัฒนาภาพยนตร์ไทยให้มีศักยภาพสู่ตลาดโลก ดึงสองซุปตาร์เบลล่า ราณี สุดโด่งดังจากเรื่อง เภสันนิวาสและพรหมลิขิตที่ตอนนี้เรตติ้งปัง 6.0 ขึ้นไปเลยทีเดียว ควงคู่มากับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ซึ่งงานนี้ก็เป็นผลงานที่น่าจับตามองสำหรับภาพยนตร์รอมคอมมาแรงอย่าง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วน ก๊วนแฟนเก่า โดยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลก และในประเทศไทยมากกว่า 20 ปี ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ โฆษณา รวมถึงการให้คำปรึกษาด้านการผลิต และการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย และประเทศอื่นๆ ทั่วเอเชียอีกด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะผลิตภาพยนตร์ไทยที่มีเนื้อหา ซึ่งผู้ชมสามารถมีประสบการณ์ร่วมได้โดยหยิบประเด็นเรื่องแฟนเก่า มาเป็นแกนหลักและเพิ่มความน่าสนใจด้วยการเล่าเรื่อง ผ่านวัฒนธรรม การจัดงานแต่งของอินเดียเพื่อนำเสนอภาพยนตร์ไทย ในภาพลักษณ์ที่แปลกใหม่ พร้อมทั้งได้นำเอกลักษณ์ของหนังบอลิวูด เช่นดนตรี การเต้นรำ สีสันของเครื่องแต่งกาย รวมถึงบรรยากาศความสนุกสนาน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางมาถ่ายทอดในภาพยนตร์ไทย นั่นเองเรียกได้ว่าน่าติดตามอย่างมากจริงๆ สาวเบลล่าเองก็ทั้งสวยมากๆ ส่วนหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ก็ดูหล่อเลอค่า จนเอางานนี้แฟนคลับขาจิ้นถึงกับกรี๊ดกราดเลยทีเดียว และนอกจากจะมีสาวเบลล่าและหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ก็ยังร่วมด้วยกับสาวใบเฟิร์นพัสกร ปิงปองธงชัย และนักแสดงมากฝีมือจากบอลิวูดอย่างมาแฮเพนดิ และแอนนาฮิตาบูชานอีกด้วย น่าติดตามซะจริงๆ รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณไบร์ทวชิรวิชญ์และเบลล่าราณี
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ